อากาศเริ่มหนาวแล้ว โอ้ยหล่นแล้วว่ะเนี่ย ตอนนั้นมันเมื่อเมื่อกลางวันนี่เก็บไปสี่ห้าลูก หล่นแล้วอ่ะสองลูก เหลืออีกลูกหนึ่ง De kan spise, eller hvad skal det? Du vil gerne spise? โอเค เก็บไปไว้ให้ลุงกิน ไปวางไว้ก่อน วะซะ วะซะวะซะดอกไม้ พอได้น้ำหน่อยมันก็ดอกสวยเนาะยังสวยอยู่ นี่เดือนอะไรแล้วนี่เดือน อ๋อจะพรุ่งนี้กันยาแล้วอะ ยังสวยอยู่ นี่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 เก็บกินอันนี้ลูกอันนี้ เก็บกินเลย หาเก็บกินเลย อันนี้กินได้แล้ว อืม ต้นไม่สูงยังเก็บกินได้ สุกเต็มต้นแล้วอ่ะ กินมาสองลูกสามลูก อืม หล่นก็มีลูกนึง อยากหาลูกสุกมากๆอ่ะมันยังสูงร้อน มันยังไม่เปรี้ยวเนาะ ถ้ามันไม่สุกมาก แต่สุกมากเกินก็ไม่ชอบนะมันเละๆ ชอบที่มัน เออ พอหมุนดูก็หล่นละร่วงละ อืม เนี่ย ต้องขนาดนี้ หวานเลย อืมหวานดี ลูกใหญ่ดีเนาะ อืม เต็มต้นเลยอ่ะ เนี่ยหลังเลิกงานมาก็มาเดินหากินอย่างเงี้ย นี่สามทุ่มแล้วนะคะเนาะอากาศก็เริ่มมืดๆแล้ว สามทุ่ม สวยเนาะ สวยสวย หาอีกสักลูกนะเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูโอ้นี่ลูกนี้ลูกนี้ โอ้ก็ยังมันยัง แดงครึ่ง ดูกิ่งนี้สิโอ้ยสักลูกนะคะ ถ้ามันไม่นั่นมันก็ยัง สักลูกนะ อืม อืม ค่อนข้างออกเปรี้ยว เห็นไหม ต้นหอมก็ยังสวยอยู่ อืม อยากกินนั่นเนาะขนมจีน อืมหอม เนี่ยวันนี้ลุงแสดงว่าลุงรดน้ำต้นไม้ รดแต่ของตัวเองนะ ลุงย้ายต้นสตรอเบอรี่มาปลูกตรงนี้ ไม่มีแอบมารดให้เรามั่งเลย หอมมากเลยถั่วฝักยาวถั่วฝักยาวยังไม่ได้กินนะแต่มันเลื้อยขึ้นมาตรงนี้แล้วจะได้กินเปล่าไม่รู้จะหนาวก่อนมั้ง อันนี้ก็เป็นฟักทองตลกนะคะดูต้นหอมดิ อืม ฟักทองตลกคือฟักทองฟักทองปีศาจ ที่มันเป็นหัวตลกตลกอ่ะที่ตอนนั้นโมนาถามว่ามันจะเป็นรูปอะไรอ่ะ ท้ายมันออกมาเป็นฟักทองตลกนะคะดูเนาะเนี่ยฟักทองตลกมันจะเป็นรูปทรงแบบนี้ มันหลงมาต้นหนึ่ง ตอนที่ลุงปลูกอ่า ตอนนั้นตรงนี้ลุงปลูกมันฝรั่งเนาะ มีต้นฟักทองหล่นเป็นต้น มีหลายลูกอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าลูก หกลูกเจ็ดลูกอยู่ตรงนู้น ดูมันเลื้อย ดูโรงพริกฉัน วันนี้ลุงตัดหญ้า ดูดอกไม้ดอกกุหลาบ เบ้เบ้เบ้ ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบ สวยๆ ก็ยังจะออกดอกอยู่นะเนี่ย จะได้ออกไหมจะหนาวซะก่อนละมั้ง ก็ยังมีดอกออกอยู่ นี่นี่นี่ผักชี อันนี้ผักชีมันเริ่มจะแก่แล้วเนาะโมนาจะเก็บเม็ดเอาไว้ โมนามาเห็นอันนี้ผักชีผักชีผักชีลาวใช่ไหมอันเนี้ย เนี่ยจะเก็บเม็ดเอาไว้เนี่ย เดี๋ยวจะเก็บเม็ดเอาไว้ปลูก เนาะเม็ดกลมๆผักชี ผักชี อันนี้ผักชีแส้ใช่ไหม โมนาเรียกผักชีแส้สตรอเบอรี่ นี่ไอ้นี่งวดอ่าสัปดาห์ที่แล้วแบ่งไปให้เพื่อนนะ ตัดแบ่งไปให้เพื่อนหลายต้นเลย ไปโมนาจะพาเข้าไปดู สวนผักข้างใน เป็นยังไงบ้าง ข้างในนี้ไม่มีไฟ แตงกวานี่ก็ยัง ยังมีหลงมาอยู่นะเนี่ยหลงออกมาอยู่ ก็ยังมียังมีพอได้อยู่มะเขือเทศนะ นี่ดูลูกนี้ <laughs> ดูลูกนี้ดูแตงกวาลูกนี้ดูแตงกวาลูกนี้ <laughs> โมนาสงสารมันมานอนกับเพื่อนโมนาก็เลยเอาแผ่นรองอันนี้มารองไว้ให้ ลูกเบ้อเร่อเลย เท่าแขนน่ะ นู่นอีกสองลูก กำลังจะโตอีก มะเขือเทศ ที่แบบสุกๆก็เริ่มมีแล้วนะคะนี่ก็มะอ้าแตงกวามาอยู่ตรงนี้อีก โอ้นี่อีกแตงกวา มะเขือเทศ มะเขือเทศ โน่แต่วันนี้โมนาเก็บไปทั้งพวงเลย เก็บไปกินที่ทำงาน นู่นแตงกวาห้อยละน่องละแนง นู่น เลยยอดไปใหม่ โอ้ยดู <coughs> ขออภัยค่ะ พริก <coughs> พริกโมนาสูงท่วมหัวโมนาแล้ว ยังออกเม็ดออกเม็ดอยู่ อันนี้หอมที่โมนาปลูกนะคะแล้วโมนาก็ถอนมันมาเนาะโมนาก็แขวนให้มันแห้งวันนี้ก็ได้เอาไปกินแล้วเนาะ ได้ไปกินแล้วรอบนึง อันนี้ก็เป็นพริก อันนี้น่าจะเป็นพริกของประเทศไทยเราแหละเม็ดยาวๆทรงเนี้ยน่าจะใช่ อันนี้ดูชิดจะโดจะเดเฮ้ นี่สุกแล้วโมนาก็ยังไม่ได้เก็บเลยเนี่ย มีทั้งอันสุกมั่งแล้ว อันนี้ใส่ลุงมาโดนมัน เดี๋ยวค่อยเอากระแป๋งมาเก็บ พริกก็แดงสุกเต็มต้นดูดิ พริกก็ยังเยอะอยู่ ยังไม่ได้เก็บ ต้นนี้เม็ดใหญ่ยาวดีเนาะ พริก โอ้ยวันนี้ก็พาเดินชมสวนเนาะ เพลิดเพลินจำเริญใจอยู่ในสวน ในสวนในสวนในสวนดูผลไม้ดูผักดูพริก ทั่วไป พรุ่งนี้วันรวยแล้วรวยๆกันนะคะ ขอให้รวยๆกันเนาะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซีออนซีออนซีออนมา แตงกวา ซีออนแตงกวา ห้อยมาน้องมาแนงอยู่แตงกวา มะเขือเทศลง ในตู้เย็นยังมีอีกลูกหนึ่งนะแตงกวา เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเอาไปขายให้เพื่อนอีก เพราะว่าเพื่อนผูกมัดจำไว้ให้เอาไปส่งสัปดาห์ละสองรอบ โอเคค่ะ วันนี้โมนาก็พามาชมสวนยาวแล้วอ๋อนี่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 โมนาอยากจะถามว่า มันใช่ต้นกระถินไหมแต่ที่โมนามาปลูกคือเราก็ปลูกต้นธรรมดา ดินนี่มันก็เป็นดินที่ เรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะโมนาได้พกดินมาไหมอ่ะ เอาดินมาจากไทยไหมอ่ะ ก็ไม่มีดินมาจากไทยนะ แต่อันนี้มันเหมือนเม็ดกระถินมากเลยอ่ะ มันเหมือนต้นกระถินมากเลยอ่ะ เนี่ย อัปเดตนะจ๊ะ อัปเดต อัปเดตอะไรนะ แก้วมังกรใช่ไหม เริ่มออกแล้วนะ อันนี้เป็นแก้วมังกรของโคราชนะคะ พันธุ์มาจากโคราชเนาะ เพราะว่าอันนี้เป็นของหลานชาย จำได้ว่าเป็นสั้นๆเป็นของหลานชาย อันนี้เป็นของพี่ที่ให้มาจากหัวหิน ของป้าอ้อย ไม่ใช่ของพี่ ของป้าอ้อยให้มาจากหัวหินนะคะ เนาะ เขาก็ยังสุขภาพดีอยู่เนาะ เดี๋ยวพอหน้าร้อนไอ้หน้าหนาวโมนาจะเอาเข้าบ้าน เนาะ วันนี้ก็ได้มาอัปเดตดูอันนี้ เห็นว่าเขาเขาขึ้นมาแล้วเนาะ ขึ้นมาแล้ว เขาเริ่มขึ้นมาแล้ว โอเคค่ะ วันนี้โมนาก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ เดี๋ยวให้เห็นโมนา โมนาอยู่ในโรงปลูกผักนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นพลังกำลังใจ ให้คนไทยในต่างแดนเมียฝรั่งแบบบ้านๆ อ่า อ่า เขาเรียกว่าอะไร ทำคลิปวิดีโอแต่ละวันบางครั้งก็อาจจะเป็นแค่ อ่า ธรรมชาติในเดนมาร์ก หรือว่าผักสวนครัวว่าอยู่ได้อยู่ไม่ได้ หรือว่าชีวิตทั่วไปชีวิตแบบสบายๆ คือเหมือนกันยังไงโมนาก็ยังยืนยันว่าจะอยู่ต่างประเทศและอยู่เมืองไทย ใช้วิถีชีวิตเหมือนกันค่ะ อยู่แต่แค่ว่าค่าครองชีพมันไม่เหมือนกันแค่นั้นแหละเนาะ ขอให้ทุกคนมีความสุข ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นพลังและกำลังใจให้โมนาพาแซ่บสะใภ้เดนมาร์กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย